สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่ FC ทุกท่านนะครับ ผม <laughs> วันนี้เดี๋ยวพามาดูอ้วนนะครับ ผม อ้วนจะกินหญ้า ดู หญ้าเนเปียนะครับ ผม ดู ไหน กินให้ดูดิ ไหนของหนูอยู่ตรงไหน กินเลย เดี๋ยวแม่หญิงกินหมดนู่นเนาะโอ้ยแม่หญิงกินหมดแล้ว อ้วน แม่หญิงกินหมดแล้ว เนี่ยพ่อตันมาให้อ่อนๆเลยนี่ แม่หญิงกินหมดแล้วนี่ โอ้ย นู่นแม่หญิงเอาไปแล้ว แม่หญิงเก็บไปแล้ว เก็บของอ้วนไปแล้ว นู่นเห็นไหมแม่หญิงกินเอากินเอาเลย นู่นแม่หญิงกินหมดแล้ว แม่หญิงกินหมดแล้วนู่นน่ะ เดินไปไหนนี่ ไม่ต้องมาจับเลย หักหมดแล้ว ใครทำอ่ะ ฮะ นู่นแม่หญิงกินหมดแล้ว โอ้ย หมดแล้วนี่ นี่ เสร็จเลย แม่หญิงกินหมดแล้ว แม่หญิงกินหมดแล้วอ้วน <laughs> เมื่อวานนะครับ พ่อควานไปเจอเจ้าของชายเพิ่มนะครับผม เมื่อวานเนาะนะครับ พ่อควานได้เลยได้สอบถามนะครับ ว่าชายเพิ่มนะครับ ผมเข้าโรงเรียนเนี่ย ค่าเทอมเท่าไหร่นะครับ เจ้าของช้างนะครับ ผมได้บอกกับพ่อควานว่าอยู่ที่ 40,000 คะแนนนะครับ โอ้ ถือว่าเยอะมากเนาะนะครับผม 40,000 คะแนนนะครับ แต่ว่าคือจบหลักสูตรนะครับผม แม่ๆ FC นะครับ คือจบหลักสูตร คือได้ทุกอย่างนะครับ โชว์ได้ทุกอย่างนะครับ ได้ทุกท่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเต้นนะครับ ผมว่ายนะครับ ผมเก็บของหมุนฮูลาฮุปนะครับ ผมแล้วก็ยกขาหน้านะครับ ดำขาหลังนะครับ ยืนยกล้อนะครับ นั่งยกล้อนะครับ ผม โอ้ แล้วก็เตะบอลนะครับ ผมแล้วก็ชุดบาสนะครับ หมุนฮูลาฮุปนะครับ แล้วก็เป่าเมาท์ออร์แกนนะครับ โอ้ ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมนี่คือเขาก็บอกพ่อควานเนาะนะครับ เจ้าของชายเพิ่มได้บอกพ่อควานนะครับ ตอนนี้ใกล้จะ <coughs> ส่งคืนเจ้าของแล้วนะครับ น่าจะเหลืออยู่หนึ่งท่านะครับ ผมที่ยังไม่ได้ฝึกนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกได้ 2-3 วันนะครับ ชุดบาสนะครับ ชุดบาสนะครับ เจ้าของชายเพิ่มบอกว่าเหลือชุดบาสนะครับ ตอนนี้เหลือชุดบาสนะครับผม แล้วก็จะปิดเทอมนะครับ <laughs> เข้าโรงเรียนนะครับผม ก็พอดีเขาได้สอบถามกับพ่อควาญว่ามีช้างเล็กไหม พ่อควาญก็บอกว่ามีเด็กอ้วน ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ 19 เดือนนะครับ ชายเพิ่มเขาแยกนะครับผม หย่านมแม่เขาตอน 19 เดือนเหมือนกันนะครับผม ตอน 19 เดือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนาะ ค่าเทอมค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ คะแนนค่อนข้างที่จะสูงนะครับผม แล้วก็เจ้าของก็บอกว่าถ้าอยากเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ราคาน่าจะอัพขึ้นนะครับผมนะครับ แต่ก่อนไม่แพงถึงขนาดนี้นะครับผม ราคาไม่สูงขนาดนี้นะครับผม แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนอยู่ที่ประมาณสัก 20,000 คะแนนนะครับผม แม่ๆ FC นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาเริ่มที่จะอัพขึ้นนะครับผม เจ้าของชายเพิ่มบอกว่าถ้าราคานี้นะครับผมนะครับ คือเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เลยนะครับ ไปอยู่ ไปโชว์ที่ไหนคือไม่อายเพื่อนนะครับ หรือไม่ สมราคานะครับ ไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ไปทำงานตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าแสดงเก่งนะครับ <laughs> แล้วเด็กอ้วนเรานะครับผม แม่ๆ FC นะครับ จะหาคะแนนที่ไหนล่ะ <laughs> โอ้ย งานเข้าเลยนะครับ เด็กอ้วนก็อีกไม่กี่เดือนนะครับ พ่อควาญว่าจะให้เข้าโรงเรียนนะครับ 22 เดือนนะครับ 22 เดือนเนาะ 22 เดือน ฝึกสัก 2 เดือนนะครับ เข้าโรงเรียนสัก 2 เดือนนะครับ เข้าโรงเรียน 2 เดือน น่าจะ 3 เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่คะแนนนะครับผม ว่าพ่อควาญมีหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าไม่มียิ่งยากเลยนะครับ ยิ่งหนักนะครับ อันนี้ต้องไม่รู้จะทำยังไงครับผม ต้องฝึกเองหรือเปล่านะครับผม ฝึกเองก็ไม่มีวิชาที่จะฝึกแล้วนี่ <laughs> ก็มีได้แค่นี้ <laughs> อันนี้คือเล่าสู่กันฟังนะครับผม แม่ๆ FC เนาะนะครับผมนะครับ อ๋อ นู่นอ้วนไปอยู่นู่นแล้วครับ โอ้ แม่หญิงขอแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม